ไปดูเลขเด็ดดีกว่าฮะก็บอกว่าคอหวยแห่กันไปตีเลขเด็ดหวังได้โชคนะครับหลังจากที่หนุ่มรายหนึ่งโพสต์คลิปงูตกลงมาใส่กระจกหน้าขละที่กำลังจะไปทำบุญที่วัดในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับไปดูคลิปกันหน่อยครับ
ลืมกันไปเพราะหน้าหักทำยังไงเธอก็ไม่กลับไม่ถึงปีแต่ฉันอกหักตั้งก็มีหรือพอหน้าหักตัวฉัน
โห
ขอไปด้วยเก่ง
มาให้โชค
แต่ช่วงหลังๆเห็นงูขึ้นกระโปรงรถบ่อยจังเลยอ่ะ
เออ
นี่นะฮะเอาอีกแล้วคลิปนี้อยู่ใน TikTok ครับ เลื่อยไปเลื่อยมาชิลสบายใจมากตั้งแต่ฝากระโปรงหน้ารถยันกระจกบังลมหน้า
เต็มที่ไปเลย
โอ้เหตุการณ์นี้เขาบอกว่าคนกลัวงูนี่แบบ ตัวอ่อนไปหมดเลยนะ
เออ
คนกลัวนะฮะ ใช้บัญชี TikTok ชื่อว่าสายรุ้งเรซซิ่งนะครับระบุแคปชั่นบอกว่าทีเด็ดไหมงวดนี้ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมในคอมเมนต์นะครับบอกว่ากำลังจะเดินทางไปทำบุญที่วัดห้วยน้ำซับหลายคนเรียกกันว่าวัดพระธาตุวายโยนะฮะ ขับอยู่งูตกมาใส่ แล้วก็มาบอกเลขทะเบียนด้วยเพราะคนถามกันเยอะเนี่ยนะฮะ5296ครับ
อืม
หลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์นะครับครึ่งวันกว่าๆยอดวิวเท่าไหร่รู้ไหม
เออ
4 ล้าน 4
โอ้โห
เออ
แค่ครึ่งวันนะ
โอ้โห
เออก็ไปดูเลขทะเบียนรถกันเนี่ยเนาะ
4 ล้าน 4 ชาวเน็ตส่วนใหญ่เข้ามาคอมเมนต์นะครับส่วนใหญ่โฟกัสไปที่ทะเบียนรถแล้วครับเจ้าของก็เลยต้องมา
เออ
edit caption แล้วก็เพิ่มตัวเลขให้5296เนี่ยนะฮะกว่าจะถึงวันหวยออกเขาบอกว่าโอ้ยดูดีๆนะ ไม่รู้ยังไงเนี่ยเลขมันจะดิ้นหรือเปล่าพอรู้กันทั้งประเทศแล้วเนี่ยตอนนี้
เออ คือบางคนบอก คิดมากคือแบบว่ามันก็เป็นเหตุบังเอิญแต่มันบังเอิญไปไหมอะร้อยวันพันปีร้อยคันไม่เคยตกมา <laughs> นี่มาตกใส่คันนี้แต่จริงๆงูมันก็ไปหาที่อุ่นๆนะเนาะเออฝากระโปรงรถเนี่ยมันคงจะอุ่นไง
อื ม อืม อืมจริงๆบ้านเราร้อนทั้งประเทศนะอยู่ตรงไหนก็น่าจะอุ่น
ตอนนี้มันหนีน้ำมันหนีน้ำงูหนีน้ำ
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง